สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เกิดอะไรขึ้นนักร้องสาวคนดังโพสต์เศร้า เวลาที่ผ่านมาเป็นความทรงจำ ทำเอาแฟนคลับต่างเป็นห่วงและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนักร้องสาวแจม ชรัฐฐาหรือแจม เนโกะจัมป์ โพสต์ภาพเป็นจอดำพร้อมกับเขียนข้อความที่หลายคนอ่านแล้วสัมผัสได้ถึงความเศร้าว่า ทุกอย่างจะผ่านไป วันนี้ไม่โอเค วันข้างหน้าจะเข้มแข็งกว่าเดิม เวลาที่ผ่านมาเป็นแค่ความทรงจำ ถนอมจิตใจตัวเองให้มากขึ้น จำแค่สิ่งที่ดีก็พอ หลายคนที่ได้อ่านต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้กับสาวแจมกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว อย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับสาวแจมด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ